เสียงหวีดหวิวของจรวดในขณะที่ทะลวงวิ่งตัดอากาศครวญครางโหยหวนเหมือนกับเสียงเปรตร้องทวงวิญญาณ แล้วก็ไอเสียงบัดซบดังกล่าวนี้ก็เคยทำให้ทหารรับจ้างบางคนประสาทหลอนถึงกับกลายเป็นคนบ้าๆบอๆมาแยะต่อแยะแล้ว ลุดยกมือทั้งสองขึ้นมาอุดหู ผมเบียดตัวเองเข้าไปฟุบข้างๆลุด เสียงโหยหวนของจรวดดังผ่านศีรษะผมไป แล้วเงียบลงเป็นปิดทิ้ง บัดดลนั่นเองเสียงระเบิดที่ผมบรรยายไม่ถูกก็กระหึ่มขึ้นมาเหมือนกับนรกแตก อากาศรอบๆตัวของผมเหมือนกับเกิดช่องว่างขึ้นมาในฉับพลัน แต่มันก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น อึดใจต่อมา ร่างกายของผมก็สัมผัสกับคลื่นอากาศขนาดยักษ์ที่จู่โจมเข้ามากระแทกผมจนแทบจะหมดสติลงด้วยแรงอัดอันมหาศาลนั้น หูอื้อหายใจไม่ออกโลหิตเหมือนกับหยุดไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงสมองในฉับพลัน นี่คืออาการของผู้ที่โดนแรงอัดระเบิดในรัศมีไม่เกินยี่สิบเมตร ผมอ้าปากออกด้วยสัญชาตญาณที่เคยชินและหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเฮือกใหญ่ สติสัมปชัญญะที่เกือบจะหมดลงไปกลับคืนมาเข้าในที่เดิมโดยฉับพลัน ผมเอื้อมมือไปกระตุกคอเสื้อของลุดกำลังใจดีขึ้นมาอักโขเมื่อลูกน้องคู่ใจของผมสามารถป้องกันตัวให้รอดพ้นจากอำนาจของแรงอัดได้อย่างบุดหวิด โดนอะไรเข้าไปลูกพี่ผมเกือบตาย ต้องหายใจทางปาก ทั้งทั้งที่ตัวเองแทบแย่ลุดก็ยังมีแก่ใจสอบถามถึงผลการโจมตีของเครื่องบินทียี่สิบแปด ยังมองไม่เห็นควันขลุ้งไปหมดเลย ผมพูดพลางขยับตัวลุกขึ้นมายืนพร้อมกับชะโงกไปดูที่หน้าถ้ำหิน พลาดอย่างน่าเสียดายจรวดทั้งหกลูกของเครื่องบินทียี่สิบแปดพลาดจากหน้าถ้ำหินตกคล่อมลงไปบนหลังคาที่มั่นคงแข็งแรงเหมือนเหมือนกับป้อมคอนกรีตนั้น ชิบหายแล้วลูกพี่เครื่องของเราโดนยิง ลุดละล่ำละลักออกมาพร้อมชี้มือให้ผมดูควันสีเทาที่พ่นออกมาเป็นสายจากเครื่องยนต์บริเวณที่หัวเครื่องบินเครื่องหนึ่งที่บินผละหนีออกจากพื้นที่ดังกล่าวนั้น การยิงต่อสู้ของปืนต่อสู้อากาศยานทั้งสี่กระบอกยังคงดำเนินไปอย่างบ้าคลั่งเครื่องบินทียี่สิบแปดที่เหลืออยู่สิบเอ็ดเครื่องไม่กล้าเสี่ยงลงมาอีกเหมือนอย่างคราวแรก นักบินผู้ขับขี่บินอยู่สูงลิบและบินเกาะหมู่หายลับไปอย่างรวดเร็ว จบกันลูกพี่ เครื่องกลับหมดแล้ว ผมสงสัย เมื่อกี้นี้ทำไมเครื่องบินถึงกล้าเสี่ยงทำ air strike ในเมื่อข้าศึกมีปตอยุบยับแบบนี้ ลุดยกมือข้างหนึ่งปัดฝุ่นตามตัว และเอ่ยถามผมขึ้นมาด้วยความเคลือบแคลงใจ ผมก็นึกสงสัยตามคำถามของลุดเช่นกัน เพราะตามปกติเครื่องบินทุกชนิดจะหลีกเลี่ยงการโจมตีพื้นที่ที่ข้าศึกตั้งปืนต่อสู้อากาศยานเอาไว้อย่างเด็ดขาด เพราะมันได้ไม่คุ้มกับผลเสีย นักบินทียี่สิบแปดต่างรู้ประสิทธิภาพของปืนขนาด สิบสองจุดเจ็ด ดีว่ามันมีอานุภาพขนาดไหน การปฏิบัติภารกิจทุกเที่ยวบิน ถ้าเจอกับปืนต่อสู้อากาศยานของเวียดนามเหนือคราวไลก็มักจะมีการจำหน่ายเครื่องบินไม่เว้นแต่ละวัน วิรัตแสงชาติคงจะลืมบอกถึงเรื่องปืนต่อสู้อากาศยานให้กับฝูงบินทียี่สิบแปดแน่ๆ หรืออาจจะเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจที่ตกเป็นเชลยศึกทำให้วิรัตคิดแก้แค้นโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของเพื่อนนักบิน เขาก็เลยปกปิดที่ตั้งปืนต่อสู้อากาศยานของข้าศึกเอาไว้ โดยไม่ยอมแจ้งให้นักบินทราบ ฉะนั้นเมื่อนักบินดิ่งเครื่องลงมาโจมตีก็เลยได้รับของขวัญจากไอ้แก้วเข้าไปอย่างเต็มเป่า ขณะนี้ฝูงบินทียี่สิบแปดบินกลับไปแล้ว แต่ทหารเวียดนามเหนือก็ยังคงสงบนิ่งอยู่ภายในที่กำบัง อึดใจใหญ่ๆต่อมาผมก็ได้ยินเสียงออดดังกังวานอยู่ภายในถ้ำหิน ทหารเวียดนามเหนือผละออกจากที่ตั้งปืนแล้วคุยกันเสียงเอตโลลั่น สัพพะสำเนียงเท่าที่ผมได้ยินรู้สึกว่าพวกมันจะคุยถึงฝีมือการยิงที่สามารถดับเครื่องบินของฝ่ายเราได้เครื่องหนึ่ง และก็เป็นจริงๆอย่างที่พวกมันคุยกันเสียด้วย ลักษณะของเครื่องบินที่โดนยิงควันขโมงแบบนั้น เชื่อขนมแก้วกินก็ได้ ถ้าบินถึงล่องแจ้งผมยอมให้เตะก้นฟรีๆสิบที ถ้าไม่หล่นลงแถวแถวเนินซีมล่าก็คงจะบินแถลงไปวัดผืนบนยอดเนินสกายไลวันโน่นแหละครับ ไอ้ผู้กองจอมทารุณเวียดนามเหนือปรากฏตัวออกมาอีกแล้ว มันสยะยิ้ม ถือแส้หนังเดินตรงเข้ามายืนค้ำกระบาลวิรัตแล้วสำทับออกมาดังๆ โคตรพ่อโคตรแม่ของมึงบินกลับไปหมดแล้ว มันช่วยอะไรพวกมึงได้บ้าง นอกจากจะล้างผลาญจรวดไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น ไอ้พวกหัวแข็ง กูจะไม่ฆ่าให้พวกมึงตาย กูจะทรมานให้พวกมึงรู้สำนึกถึงคุณค่าของชีวิตมนุษย์ แกมัดมันออก แล้วพาเข้าไปรวมกับไอ้พวกหูหนวกโน่น ประโยคสุดท้าย ไอ้ผู้กองจอมทารุณหันไปออกคำสั่งเป็นภาษาเวียดนามกับทหารองครักษ์ที่เดินตามออกมาสามคน พลทหารเวียดนามเหนือชุดเดิมที่ล่ามพวกผม ไขกุญแจให้กับวิรัตเป็นคนแรก พอวิรัตได้อิสรภาพเขาโจรผึงเข้าหาผู้กองเวียดนามเหนือด้วยท่าทางกระหายเลือด ผมใจหายวาบ คิดไม่ถึงจริงๆว่าทำไมวิรัตถึงกล้าตัดสินใจบ้าๆแบบนั้น ความเป็นห่วงทำให้ผมร้องตะโกนห้ามออกไปสุดเสียง วิรัตอย่า อย่าทำ วิรัตหูอื้อเสียแล้ว ถ้าหูผมไม่ฝาด ผมได้ยินเสียงเขาร้องคำรามออกมาด้วยความโกรธจัดในขณะที่เขาก็โจรเข้าไปอย่างบ้าเลือดนั้น มึงด่ากูไอ้สัตว์ อย่างอื่นกูทนได้สำหรับพ่อกับแม่กูยอมตาย ผู้กองทหารเวียดนามเหนือสะบัดแส้หนังในมือจนผมมองดูแทบไม่ทัน ปลายแส้สัมผัสกับใบหน้าของวิรัตจนชะงัก แต่ก็เป็นชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นวิรัตแหวงกายเข้าไปอีกด้วยท่าทางกระหายเลือด ผู้กองจอมทารุณตวัดแส้อีกสองครั้งซ้อนๆคงจะเป็นด้วยความชำนาญที่ฝึกปรือมาพอสมควร ปลายแส้สัมผัสกับใบหน้าของวิรัตอย่างแม่นยำโลหิตทะลักออกมาแดงฉาน วิรัตเซผงะออกไป มือทั้งสองข้างยกขึ้นมากุมดวงตา ผมใจหายวาบที่มองเห็นโลหิตไหลออกมาตามนิ้วของมือเพื่อนเป็นทาง ทหารเวียดนามเหนือที่ยืนคุมเชิงอยู่ใกล้ๆปลาดเข้าไปเอาปลายลำกล้องจี้มาที่ช่องท้อง อีกคนฉากแวบเข้าไปเบื้องหลังและตวัดพานท้ายปืนตีลงไปบนคอด้านหลังของวิรัตเต็มแรง หัวเข่าของนักบินเดนตายอ่อนยวบเหมือนกับเป็นโปลิโอ ศีรษะทิ่มลงไปที่พื้นในลักษณะคว่ำหน้าตัวสั่นละลิกนอนถลายอยู่ที่พื้นเหมือนกับปลาดุกโดนทุบหัว ทหารเวียดนามเหนือคนที่ตีวิรัตลงไปหมอบกับพื้นดินกระชากลูกเลื่อนปืนเข้าลังเพลิงดังเคลง แล้วแย่ปากกระบอกปืนลงไปที่ศีรษะของวิรัตผมใจหายวาบนึกในใจเพื่อนของผมโดนยิงทิ้งแน่ๆหยุด พามันเข้าไปในถ้ำ ภาษาเวียดนามที่สำทับออกมาจากปากของผู้กองจอมทารุณทำให้ทหารเวียดนามเหนือชะงักตรึง มันยกปากลำกล้องปืนขึ้นชี้ฝาและถอดแมกกาซีนออกต่อจากนั้นก็กระชากลูกเลื่อนดีดกระสุนออกด้วยท่าทางชำนิชำนาญ พวกผมโดนไขกุญแจให้เป็นอิสระในวาระต่อมา ช่วยลากเพื่อนของพวกมึงเข้าไปด้วย แค่นี้คงไม่ตายโหงตายห่าหรอก ไอ้ผู้กองจอมทารุณออกคำสั่งกับพวกผม พลางใช้รองเท้าเขี่ยใบหน้าของวิรัตที่นอนสลบเหมือดอยู่กับพื้นขึ้นมาดูด้วยท่าทางเหิมเกริม ผมกับลุดเข้าไปประคองร่างของวิรัต ถูลู่ถูกังเข้ามาในถ้ำหิน ตรวจบาดแผลอย่างลวกๆ ใจชื้นขึ้นมาอักโขเมื่อรู้ว่าตาของวิรัตไม่ได้โดนปลายแส้อย่างที่คิดเอาไว้ นอกจากหางคิ้วและโดนดั้งจมูกเท่านั้นที่แตกเป็นแผลอย่างน่ากลัว ผู้กองสติงเลกับลูกน้องของเขาปลาดเข้ามาช่วยเหลืออย่างกุลีกุจอ อาการหวาดระแวงและสงบเงียบซึ่งเคยซ่อนเร้นเอาไว้เมื่อตอนพบกันครั้งแรกไม่มีความหมายต่อไปอีกแล้ว เพราะความลับของผมคงจะโดนผู้พันชัยฤทธิ์บอกกับทหารเวียดนามเหนือหมดไส้หมดพุงไปแล้วก็ได้ วิรัตฝืนได้สติในห้านาทีต่อมา เขายกมือขึ้นสัมผัสบาดแผลที่ใบหน้าพลางขบกรามพูดออกมาด้วยน้ำเสียงอาฆาตมาดหลาย บาดแผลแค่นี้มึงหยุดกูไม่ได้ คอยดูไอ้สัตว์นรก กูจะหั่นมึงทีละชิ้น คอยดูถ้ามึงไม่พลาดก็แล้วไป ลูกพี่ผู้พันชัยฤทธิ์ ลุดเอื้อมมือมาสะกิดผมพร้อมกับบุ้ยใบให้มองดูผู้พันชัยฤทธิ์เดินสะพายกระเป๋าพยาบาลออกจากก้นถ้ำหิน โดยมีทหารเวียดนามเหนือเดินคุมมาสองคน ผู้พันชัยฤทธิ์เดินตรงเข้ามาหาพวกเราแล้วก้มลงนั่งข้างๆวิรัต พลางหยิบกระเป๋าพยาบาลออกจากไหล่ ลุดในตาเขียวปัด ขยับตัวทำท่าเหมือนกับจะกระโจนเข้าขย่ำผู้พันชัยฤทธิ์ ผมเอื้อมมือไปตะปบแขนเสื้อลูกน้องคู่ใจแน่น ลุดฮึดฮัดพร้อมกับจ้องตาผมเขม็ง ผมสบตาลุดพร้อมกับสันหน้าเป็นเชิงปลามให้ลูกน้องคู่ใจวู่วาม เหมือนกับปาฏิหาริย์ ผู้พันชัยฤทธิ์ซึ่งก้มหน้าอยู่ตลอดเวลากระซิบลอดไหลฟันออกมา เหมือนกับว่าจะสังเกตเห็นเหตุการณ์ระหว่างผมกับลุดอยู่ก่อนแล้ว ถ้าฆ่าผมในขณะนี้พวกคุณก็ทำได้ แต่นานๆไปแล้วพวกคุณอาจจะเสียใจที่ฆ่าผม รอให้โอกาสดีกว่านี้อีกนิด แล้วพวกคุณจะรู้ว่าผมกำลังวางแผนอะไรกับพวกมัน นี่ยาควินิน ผมขโมยมา แบ่งกันกินวันละเม็ด ในขณะที่พูดผู้พันชัยฤทธิ์ก็ยัดห่อกระดาษเล็กๆเข้ามาใต้ขาพับของผมอย่างรวดเร็ว จบตอนที่หนึ่งร้อยสองแล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ